สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดภูเก็ต ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน 2560 วันนี้เวลา 20:23 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินจากโรงแรมเคปพันวาที่ประทับไปยังสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภูเก็ต ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามัน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต โดยมีราษฎรเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทาง ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน ตั้งกล้องโทรทัศน์ชนิดสะท้อนแสงและหักเหแสง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10-14 นิ้วจำนวน 5 ตัว น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสำหรับทอดพระเนตรวัตถุท้องฟ้า เช่นกาแล็กซีแอนโดรเมดา กระจุกดาว เนบิวลาดาวเคราะห์ และวัตถุท้องฟ้าอื่นๆซึ่งบริเวณนี้มีความเหมาะสมสำหรับการส่องกล้องดูดาว เนื่องจากติดกับทะเล มีพื้นที่โปร่งกว้างไกล พร้อมกันนี้ทรงถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าซีกฟ้าใต้ ผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดไกลอัตโนมัติ เป็นกล้องโทรทัศน์ทางไกลอัตโนมัติ ชนิดสะท้อนแสง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 17 นิ้ว ของสถาบันที่ติดตั้งอยู่ณหอดูดาวบริงบรุก ประเทศออสเตรเลีย และวันนี้เวลา 9:57 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมดวงจิตรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ทรงเปิดการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 11 ที่มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์แห่งชาติเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่มีผลคะแนนสูงจากทั่วโลกได้พัฒนาศักยภาพของตนเองด้านวิทยาศาสตร์ทั้งช่วยกระตุ้นให้เยาวชนเห็นความสำคัญและนำไปสู่ความสนใจในการเรียนด้านวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ดาราฟิสิกส์รวมถึงสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นฟิสิกส์ดาวเทียมอวกาศและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศชาติโดยมีเยาวชนเข้าร่วมแข่งขัน 500 คนจาก 46 ประเทศ อาทิ แคนาดา จีน มาเลเซีย สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา บัลแกเรีย และประเทศไทย ที่ส่งเยาวชน 5 คนเข้าร่วมการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันจะมีการสอบภาคทฤษฎี ภาควิเคราะห์ข้อมูล การสอบภาคสังเกตการณ์ซึ่งเป็นการดูดาวจริงบนท้องฟ้า การใช้กล้องโทรทัศน์ และการใช้ท้องฟ้าจำลอง Full Dome Digital โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนที่รับผิดชอบการสอบภาคสังเกตการณ์ได้นำกล้องโทรทัศน์ทั้งแบบหักเหแสงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้วและแบบสะท้อนแสงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 นิ้วกว่า 50 ตัวมาอำนวยการการสอบดังกล่าว โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขันความว่าในนามของประเทศไทยมีความยินดีที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันและอาจารย์ผู้ควบคุมทีมจากทั่วโลกนับว่าเป็นการรวมตัวของนักดาราศาสตร์จากทุกระดับทั้งอาจารย์และนักเรียนระดับมัธยมศึกษาที่เข้าร่วมการแข่งขันทางด้านดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากประเทศต่างๆเกือบ 50 ประเทศอันเป็นเวทีการแข่งขันสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายที่ทำคะแนนสูงจากทั่วโลกย่อมแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความก้าวหน้าทางด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์อันจะมีส่วนอย่างมากต่อการพัฒนาประเทศ การที่ประเทศไทยมีโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของสาขานี้กระตุ้นให้คนของเรามีความสนใจในด้านดาราศาสตร์และดาราศาสตร์ฟิสิกส์รวมถึงสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อความก้าวหน้าในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยซึ่งการแข่งขันมิได้มุ่งเน้นผลคะแนนและเหรียญรางวัลแต่เพียงอย่างเดียวแต่นักเรียนผู้เข้าสอบจะได้รับประสบการณ์การใช้ชีวิตร่วมกับนักเรียนจากประเทศอื่นๆแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกันก่อให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือกันในอนาคตอีกด้วย ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้านดาราศาสตร์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จัดแสดงเกี่ยวกับความสนพระราชหฤทัยและพระปรีชาสามารถทางด้านดาราศาสตร์ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงได้รับการถวายพระสมัญญาว่าเจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ด้วย
ประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตรอาคารประกอบต่างๆและนิทรรศการในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง ที่ท้องสนามหลวงตลอดทั้งวันในวันนี้มีประชาชนนักเรียนนักศึกษาทั้งจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆเป็นจำนวนมากไปเข้าชมพระเมรุมาตรงานประติมากรรมและอาคารประกอบต่างๆรวมทั้งนิทรรศการในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณผ่านพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้ประชาชนและเยาวชนได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมโบราณราชประเพณีของไทยที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอันล้ำค่าของชาติที่มีการสืบทอดและอนุรักษ์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สำหรับนิทรรศการพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและจิตรกรรมฝาผนังโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ3ด้านภายใต้ชื่อพระผู้ทรงเป็นนิรันดร์จัดบนพระที่นั่งทรงธรรมนิทรรศการงานประติมากรรมประดับพระเมรุมาตรฉากบังเพลิงงานประณีตศิลป์จัดแสดงที่บริเวณศาลาลูกขุน6หลัง ส่วนที่ทัพเกษตรจัดแสดงพระเมรุมาตรจำลองสำหรับผู้พิการทางสายตาโดยมีอาสาสมัครนำชมพร้อมด้วยซีดีเสียงบรรยายสำหรับผู้พิการทางการได้ยินจะมีจิตอาสานำชมด้วยภาษามือส่วนภูมิทัศน์ด้านหน้าพระเมรุมาตรได้สะท้อนให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจต่างๆที่ฝากไว้กับแผ่นดินอาทิกังหันน้ำชัยพัฒนาหญ้าแฝกต้นยางนามะม่วงมหาชนกและนาข้าวโดยจะเปิดให้เข้าชมจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา จบข่าวในช่วงนี้แล้วนะครับค่ำนี้คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ